ค่ะชื่อ Mudmee อาภัสรานะคะก็รับบทเป็นแพรวค่ะแพรวก็จะเป็นผู้หญิงที่ร่าเริงสดใสแล้วก็มีความห้าวอยู่ในตัวนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีร่าเริงแล้วก็เป็นตัวสำคัญที่ยุให้นานากับเจนมารักกันนะคะแล้วก็ตัวละครแพรวนี้ก็จะมีความสำคัญที่การเชื่อมโยงตัวละครสองคนเข้ามาด้วยกันนะคะทำให้เขาสองคนรักกันถ้าจริงๆแล้วหนูถ้าเกิดคนที่รู้จักหนูที่เชียงใหม่ค่ะคือเขาจะรู้ว่าหนูเคยเป็นทอมปีหนึ่ง ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือกลับมาเป็นผู้หญิงแล้วแต่ว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าหนูจะต้องฟิกว่าหนูจะรักผู้ชายอย่างเดียวเพราะว่าอย่างที่หนูเคยบอกว่าหนูคิดว่าความรักมันไม่จำกัดเพศอะค่ะ สิ่งที่สนุกเลยก็คือได้เล่นกับเพื่อนๆนะคะซึ่งพี่นานาบางทีเขาก็เล่นอะไรกับเราได้สนุกสนานต่อบทกันได้อย่างสนุกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบมีความสุขมากสิ่งที่เด่นที่สุดที่แตกต่างจากเรื่องอื่นแน่นอนเพราะว่าเรามีตัวแสดงจริงกับเรื่องราวจริงๆที่เราจะมาถ่ายทอดให้ทุกคนดูค่ะ